สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไหนหนูเตรียม
ตอนนี้จ้าแม่
หลังไหนเขาให้เข้าห้องน้ำน่ะ
ห้องน้ำ ยังไง
หลังไหนจ๊ะ
นั่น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 
ที่เปิดอยู่นี่ไง
ตอบหมอบอยู่หัน
ฮะ
ตอบหมอบแล้วก็เอาเงินหย่อนใส่ตู้เลยแม่จะไป
เข้าห้องน้ำ
ปวดหนักใช่ไหม
เออ
เออนั่นนั่นนั่นแต่ว่ามันฮ้อน
หลัง
มันจะฮ้อน
หลังไหนคะหลังที่เปิดประตูนั่นเอง
ตอบหมอบนั่นละนั่นละ ย่างเข้าไปเห็นป้ายลูกศรสีแดงๆนั่นห้องน้ำ
อ่าค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นพลาสติกแต่ว่ามันร้อนมากนะแม่
ร้อนก็ต้องทนเอา
เออ อ่ะพี่น้องแม่แล้วสิไปเข้าห้องน้ำ แม่ติ๋มย่างมาเหงื่อไหลไข้หน่อยเปิ้น ห้องน้ำมันเป็นพลาสติกแม่พี่น้องฮ้อนบักคัก ว่ามันอยู่ไฟออกลูกไม่เอารวด เฮ้ยฮ้อนคัก กำลังสิย่างกลับ ล้มล้มล้มเอ่อล้มแล้วตอนนี้ออกมาว่ามัน ตอนนั้นว่ามันอยู่ในนรก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คอนวอยกะ อ่าเที่ยวเศร้าห่มเที่ยวเฮ็ดมันก็ฮ้อนแดดเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮ็ดไปเดี๋ยวก็แล้ว ขอบคุณในทุกกำลังใจทุกๆคลิปเด้อพี่น้องเด้ อย่างสิเว้าจากันไปจั่งซี้ล่ะ เพิ่นได้ยินเสียงแม่ติ๋มเพิ่นว่าท่าหยังก็เบิ่งคือเก่าโอ้ยจะแม่นเป็นหยังบุญหยังคุณจะแม่นดีหลาย จะแม่นขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง ความเคลื่อนไหวต่างๆ อันนี้ก็เวทีก็บ่ทันได้แล้วแต่ว่าลูกเต้าทีมงาน หรือว่าอั่นแดนเซอร์บางส่วนก็เขามาอยู่ใต้เวทีแล้วพี่น้อง แม่ติ๋มย่างมาเข้าห้องน้ำก็เลยถ่าย พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จะได้รู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าเป็นจั่งใด แม่ไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนแม่
นั่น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 ตอบหมอบอันพลาสติกจากร้อน ฮ้อนอยู่ไขมันละลายเลย รุ่นไขมันละลายเลยพี่น้องฮ้อนครับ อันนี้ก็คือทีมงานของเราเองนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัย ร่ม โซ้ยใส่แดดแดดร่มโซ้ย โอ้ยฮ้อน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 พี่น้องฮ้อน อันนี้ก็แผนกตู้ ปวดแขน กำลังชักตู้ขึ้นแล้วตอนนี้ เอ๊ะแผนกตู้ได้เลยโอ้ยพัดลมบังกล่องค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ใส่ท้องรถโซน ที่ชั่วโมงชุดเดียวเนาะพี่น้อง ทั้งเครื่องก็จะเป็นสะพาน เออแม่ติ๋มขอโทษเด้อเว้าผิด บ่แม่นระยองฉะเชิงเทราโอ้ยจะแม่น อัน กว่าเว้ากว่าว่าอันได้ยินพ่อใหญ่นั่นเว้าก็เลยเว้านำเลาเลยหลง มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมาระเบิดความมันกัน ระเบิดความมันกันนะคะ แจ้งสอดสอดแจ้งสว่างคาตาพุ่นละล่ำลาพุ่นละ ผู้ใดอยากเบิ่งแม่ติ๋มล่ำลาก็มาเด้อมื้อแลง ตลาด ลาว ฉะเชิงเทราเนาะ ฉะเชิงเทราเสาชิงช้าอืมผู้ใดว่าเร็วๆก็ว่า อยู่ใต้เวทีก็สิประมาณนี้พี่น้อง ลูกเต้าก็อยู่ ก็พออยู่ได้อยู่ใต้เวทีก็ได้เย็นอยู่ ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกัน นะคะ เวทีก็สิ จักหน่อยก็สิประกอบฉากแล้วนะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิประกอบฉากแล้ว ตู้ฝั่งนี้ก็เอาดึงขึ้นแล้ว สายันซาวสายันยี่สิบพี่น้อง สายันซาวสายันยี่สิบเดียวกัน ลูกเต้ากับพักผ่อนอันอัตตามอัธยาศัยเพราะว่าเฮ็ดงานเมื่อยนอนเอาแห้ง แม่ติ๋มหั้นแหละนอนอยู่ นี่นอนก็ยังมาเข้าห้องน้ำ สร้างขี้แล้วก็มาเหี่ยวก็จักมันอีหยังบุ บัดนี้เราสิไปนอนบัดนี้เราถ่ายคลิปตัวนี้เราก็สิไปนอนแล้วนะคะ ผู้ซักผ้าซักแพรก็ซักแดดเต็มป่าพี่น้องจักหน่อยก็แห้ง บ่แห้งก็ลองมึงตีแดดป่านนี้ แต่ เผาคนก็ละลายเลยแดดมื้อนี้ เวทีก็ตั้งได้ครึ่งแล้วนะคะเหลือติดฉากแล้วก็แผนกไฟก็ตั้งหาก แผนกตู้ก็ตั้งหาก เฮ็ดงานตามระบบ แผนกไผแผนกมัน แต่ว่าก็ซอยกันคือเก่าหั่นล่ะว่าพี่น้อง พุ่น ทางพุ่นก็อยู่ใต้ท้องรถบัสก็มีอยู่ในป่าก็มี ย้ายหม้องนอนละสองหม้องแล้วมื้อนี้ ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายกลับน้ำก็อาบแล้วแต่ว่ามื้อแลงก็สิอาบอีกอยู่ดอก ตอนนี้หลังเปียกหมดแล้วเสื้อก็สิปั้นได้แล้วตอนนี้ เอ้ยโพดโพ อาจารย์เบิร์ด
ดีแม่ติ๋มครับผม
สวัสดีจ้าอาจารย์เบิร์ด
มาจะสวยเนาะแม่
มาแต่เข้าห้องน้ำค่ะ
อุ้ย
ฝากช่องแม่ติ๋มด้วยเด้อ
โอ้ยฝากช่องเตาบืนน้ำเนี่ยครับ
เอออ่ะพี่น้อง ต้าวเบิร์ดบอกว่าฝากช่องผมน้ำแนวสั่น
ฝากช่องนะครับ
อ่าช่องต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official มันบ่
แมนครับผม
อ่ะพี่น้องเอ้ยอัน เอฟ ซี แม่ติ๋มกะอันกะได้ เออซ้ำครอบครัวเดียวกันหั่นล่ะต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official แต่พ่อแม่พี่น้องเห็นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรานี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กับแม่ติ๋มก็ฝากเอฟซีของต้าวเบิร์ดน้ำแน่
ฝากช่องแม่ติ๋มนะครับบัดเนี่ย ฝากช่องแม่ติ๋มน้ำครับบัดเนี่ย
ติ๋มละอ่าติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official คือกันพี่น้องไทยเฮียนเดียวกันฝากกันพี่น้องเด้อ
เนี่ย แมนครับ อาดฮ้อนคักแม่เอ้ย
ต้าวเบิร์ด ฮ้อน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 
อยู่น้ำหูบ่ได้ผม <laughs> ต้องมารีอย่างเดียว
<laughs> เอาสู้ๆเด้อต้าวเบิร์ดเด้อ
ขอบคุณครับ
เออพุ่นทางพุ่นใต้ท้องรถ แม่ดูแล้วก็อาจารย์หวังใต้ท้องรถ กำลังเดินกลับนะคะ กำลังเดินกลับกำลังเดินกลับ กลับบัดนี้ก็สินอนได้ตื่นนึงพอดีแล้วพี่น้องหลับๆตื่นๆอยู่นี่ล่ะ คันแม่น นอนหลับก็สิ หลับเพราะความเมื่อยล้าเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่นอนก็บ่ได้มีกำลังเฮ็ดงานคือว่านั่นล่ะผู้ซักผ้าก็ซัก ตากเต็มอยู่ แต่ว่าไข้จังหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยแดดแล้วแดดแล้วรอน้ำมักจับ ไข้จังหนึ่งคือ คือมื้อนี้น้ำสะดวกค่ะพี่น้อง น้ำสะดวกเปิด ได้หมดมื้อแม่ติ๋มก็เลยบ่ตวงไว้ซะ บ่ตวงไว้เพราะว่าน้ำไหลดีอืม ลูกเต้าก็พากันซักชุดซักหยัง ชุดถูกแฟบถือกัน น้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้ยคือสิเต้นหอมๆเนาะมื้อแลงเนาะ เพราะว่าเต้นแล้วก็พากันยัดใส่กะลังบ่ว่าสิเป็นชุดเต้นหรือชุดรำก็ยัดใส่กะลังคือเก่าพี่น้องเอาไดเป่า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 ห่างจากฮอดบ่ได้เป่า อืมมันก็เหม็นอับเนาะ มาแล้วมาฮอดแล้ว ลูกเต้าก็นอน ระเดียดระดาษตามอัธยาศัย นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตหมอลำ เป็นจั่งซี้ เออแต่ว่าก็อยู่ได้คือเก่าล่ะมันมีความสุขอยู่พี่น้อง มีความสุขก็ได้ร้องได้รำพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เต้น ได้หาวได้ม่วนได้เฮได้ฮากัน
มาแล้ว
อ่ะมาแล้วเออเอาโฮมโฮมโฮมให้ละเอียด โอ้โอ้ข่อยบ่ตายจังยัง ผู้ตำบักหุ่งก็ตำ เอาใส่เด้อชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> แม่กี้อิ่มบ่
โอ้ อิ่มแล้วครับ
โอ้ยสมเราสม้สมผู้ซื้อย่างไปซื้อมาให้
โอ ย โอ้ยผู้กินกะให้แซ่บ
แล้วก็เปิดแบนให้เรากิน
ให้ได้บุญหลายๆผู้กิน
ข่อยก็สิได้บุญน้ำเหล้ากันละ
อืม ผู้อันนี้ผู้ไปซื้อ
ผู้ข่อยก็ซื้อแบนกับนมก็มาให้เหล้ากับขนมมาให้เหล้าแล้วว่ากินแบนแล้วว่ามันเป็นจังไดรสชาติแม่ตามมาสั่นเลยเปิดให้เรากินมันแก้เมื่อยได้เด้อ
เออ เออ แบนว่าติ
แบน
บ่คือกลม คันกลมมันก็สิเป็น
เอาจักกลมบ่แม่กี้
เป็นขวดใหญ่ๆ เออ <laughs> เมาเด้
จักกลมบ่แม่กี้ เขากินแบนไปแล้วเอากลมตัวบัดนี้
เออแบนบ่คือกลมเด้อแบน
เออ เอากิน เมื่อยมื้อแรกก็ได้เรียนอีกหาวตัวบัดนี้
อ้าวตัว
ร้องเพลงกันเสียงม่วนอีกตัวบัดนี้เนาะแม่กี้อ่ะ
อืม แม่จำเป็นคนไปซื้อแม่ติ๋มเป็นกำลังเงินนำกันล่ะพี่น้อง
จ้า
ผู้ไปซื้อก็ให้ได้บุญ
ย่าง
ผู้เป็น
เจ็บอันนี้เกือบกัดติ
อืม ผู้ใช้ก็ให้ได้บุญ ผู้เป็นกำลังเงินก็ให้ได้บุญหลายๆอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นำจักช่องหนึ่งน้อยๆน้อยๆฝากไว้ในหัวใจพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
ได้บ่มาสิเปิดให้มา